สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้เถ้าแก่กี้กำลังเอิ้นพนักงานนะครับมาประชุมก่อนวันตรุษจีนเพราะว่าก่อนวันตรุษจีนนี่เถ้าแก่กี้จะให้พนักงานเนี่ยมาทำความสะอาดก่อนวันตรุษจีนนะครับเพราะว่าจะมีญาติแขกมางานเราก็ต้องมาเตรียมความพร้อมของโรงงานเนาะไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศว่าการเตรียมความพร้อมก่อนวันตรุษจีนประจำโรงงานของเราเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยมานั่งสร้างลากันอยู่นี่ อ่าเดี๋ยววันนี้มันจะมีเรื่องของเตรียมซ้อมการจัดโต๊ะแม่นบ่
แม่นครับ
อันเนี้ยเขาสิซ้อมอีหลีเลยหมายความว่าพอฮอดมามื้อนั้นเราสิบ่มีเวลามานั่งบีบเด้มาฮอดคือไหว้เลยเด้เผลอๆแขกมาก่อนเราอีกอันนี้เข้าใจบ่อ่ามีถ่ายอันนี้เราก็จะไปทำความสะอาดสุสานแล้วก็ปรับ
แม่น
location บางอันถ้าซั่นก็เฮ็ดเลยบ่
เฮ็ดเลยค่ะ
เฮ็ดเลยครับ
ถ้าเฮ็ดเลยก็เริ่มได้ไหม
ระยะมาจัดระยะก่อน
เออ
ต้องให้ปลาเหี่ยวมาแต่ปลานั่งบ่ถึงมัน
เอาเทียบตัวไปลงตามเขาอย่าง เสร็จหรือยังพนักงานทุกคนเตรียมหน้าโรงงานนะ อันนี้คือห้องอุปกรณ์ในการเก็บอุปกรณ์ต่างๆของเรานะครับผมก็จะแบ่งเนาะอันนี้เป็นพานเล็กไปพานเล็กยกไปพานแดงนี่ใช้อยู่นะไป นี่ก็จะมีพลุด้วยนะครับทุกคนนี่ประทัด นี่ก็จะเป็นเทียนนะครับเทียนเจ็ดสีนะครับมันก็จะมีสีขาวเทียนชัยอันนี้ธูปมังกรธูปมังกร ซองอ่างเปาได้หนู
อืม
อ่ะไป นี่ซองอ่างเปา จัดผลไม้
ร่วมกันค่ะ
เออจัดผลไม้ร่วมกันเห็นเป็นบล็อกนี้เด้ออันนี้จำได้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ จำได้ค่ะ
อันนี้ list ในการซื้อของครับผลเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ
จ้ะเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ
ว่าถ้าเฮาบ่จด list นี่เฮาสิจำบ่ได้เด้มันนี่เฮ็ดให้เฮาเสียเวลานะครับเนาะ
แม่นค่ะไปขึ้นรถเลย
เปิดทุกคนขึ้นรถเลย
ไปไป
สิแบ่งเป็น
ต้อง
สองที่แม่นบ่
จ้า
มันจังสิรวดเร็ว
จ้า
ครับผม อ่าซื้อตามมี list แล้วเนาะทุกคนมี
แม่นค่ะ
list อันนี้เป็นคนดูแลอีกทีมสองเนาะเพื่อความรวดเร็วเขาสิได้ซื้อของได้เร็ว
จ้า จ้า ได้ จ้า
มื้อนี้อั่นเฮาเตรียมงานให้ไหว้ตรุษจีนแม่นบ่
แม่นค่ะ
ที่เฒ่าแก่เพิ่นสั่งไว้เนาะก็คือว่าให้พนักงานเตรียมของซุอย่าง
จ้า
เก็บล้างไว้
จ้า
ให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็เฒ่าแก่เพิ่นสั่งด้วยว่าทุกอย่างต้องมีการล้างแบบอย่างดี
แม่นค่ะ
สะอาดสะอ้านคนต้องล้างแบบเนียบๆเลยสะอาดที่สุดแล้วก็เรียงเฮ็ดมันเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ
อืม จ้า
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ช่วยกันช่วยกัน เที่ยงแดดอยู่นี่ให้เพิ่นกันเลย
บ่จ้า
เอามาเที่ยงแดดอยู่นี่ แบ่งกันไปซื้อเด้อก็สั่น
ใส่เรียบร้อยกันไหม
เรียบร้อย อันนี้ครับ ก็จะเป็น หมากพลู ค่ะ
อืม
อ๋อต้องได้จับใหม่อ๋อ อ๋อ
สวัสดีครับ สบายดีนะครับ เหมือนไม่ได้เจอกันนาน
ทานบรรพบุรุษสุดเคารพในการวันนี้ ข้าพระเจ้าทั้งหลายจะขออนุญาตแห่งพระองค์ผู้ทรงเมตตาประกอบพิธีบวงสรวงบูชาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าเรียงรายขอ ให้ท่านจง
ช่วยแม่ช่วยให้หายดีเด้อ
เออ ให้เถ้าแก่กี้เจริญรุ่งเรือง มีร้อยก็ให้ได้พันมีพันให้ได้หมื่นมีหมื่นให้ได้แสนมีแสนให้ได้ล้าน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 ขึ้น
ลาน
เสร็จงานแล้วเนาะงานตรุษจีนประจำปี ปีอะไรนะ
เก้าเก้า
ปีหกเก้าผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ เพราะว่าเถ้าแก่กี้บ่อยู่เลย มาถึงก็เป็นพิธีเลยก็ทีมงานของเราก็จัดกันแบบมืออาชีพกับบอแมนบาเนาะ
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วก็คือมืออาชีพจะก็ปรับปรับกันไปปรับกันมานะครับ ว่างานออกมาสมบูรณ์แบบ อันนี้มันก็เป็นเหมือนกับคติธรรมเนาะว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ขอให้เราร่วมแรงร่วมใจ มันจะออกมาดีเสมอ ขอให้เราเป็นทีมงานนะครับ ทรัพย์สมบัติทรัพยากรที่ดีที่สุดของบริษัทหรือองค์กรก็คือพนักงานของเรานะครับก็ครับ
ยืนเรียงแถวยืนเรียงแถวขอบคุณค่ะ มีแต่คนยิ้มยิ้มแท้
มันขนาดมัน
เร็วเร็ว
มายืนมา
เรียบร้อย